มาเติมแล้วค่ะสำหรับใครที่กำลังรอสร้อยคอน้ำหนัก สิบ บาทลายเกร็ดมังกรลายนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นเจ้าแห่งสร้อยคอลายตันดูความเกล็ดมันเงาเลื่อมนี่ดูสิคะรายละเอียดแน่นมากใครที่ชอบสายตันแบบจริงๆนะลายนี้สอบอกเลยมาแบบพร้อมเสริมน้ำหนักสิบ บาทให้เลือกถึงสองสไตล์ค่ะห้อยแบบสามองค์หรือห้อยแบบองค์เดียวลายนี้ถือว่าเป็นลายที่ทำยากมากซึ่งใช้เวลาสั่งทำนานถึงสองเดือนเลยทีเดียวค่ะความเป็นเกล็ดนั้นนะคะใส่แบบลื่นคอไม่ระคายเคืองผิวเลยน้ำหนักสิบ บาทหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า มิลเท่านั้นค่ะใครใจไม่ถึงใครไม่ชอบลายตันจริงไม่แนะนำให้ใส่ลายนี้เลยนะคะเพราะว่าเขาตันและตันและตันจริงๆเลยค่ะให้อารมณ์การใส่แบบเหมือนแค่สองบาทเท่านั้นเองจากน้ำหนักสิบ บาทอ้าวลองไปดูบนคอของนางแบบของซ้อกันค่ะว่าใส่แล้วมาจะอยู่ที่ระดับประมาณไหนสำหรับที่ประดับได้สามองค์ความยาวจะอยู่ที่ยี่สิบหกนิ้วไทยความยาวแบบสวมคอชิวๆเป็นหัวมังกรค่ะส่วนแบบหัวจรวดที่สามารถห้อยพระได้หนึ่งองค์จะอยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วไทยความยาวห้อยพระมาอยู่ในตำแหน่งที่กลางตรงอกพอดีเลยค่ะสิบ บาทแบบไม่ต้องรอประดับสามองค์หัวมังกรและประดับหนึ่งองค์หัวจรวดน้ำหนักนี้ใครชอบลายตัน มาลองกันได้ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานีณตลาดสดไอยราหลังตลาดไทยนะคะ